เดี๋ยวมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของมหินทราโอจาซีรีส์สองหนึ่ง ตัวนี้ ยี่สิบเจ็ด แรงม้าครับ มาดูการใช้งานเบื้องต้นกันก่อนเลยครับ เนี่ยครับขึ้นรถมานะครับขึ้นรถมา มาดูกันว่ามีอะไรยังไงบ้างครับ นี่ครับพวงมาลัยปรับขึ้นลงได้สูงต่ำได้ครับ อันนี้ปรับต่ำปรับสูงครับ ปรับเสร็จแล้วก็ล็อกครับ ล็อกตรงนี้ครับ อันนี้สำหรับ ปรับทิศทางพับเข้ายกขึ้นยกลงนะครับ เอา
เกียร์มืออ่อนนั่นนั่นนั่นเบรกมือตัวใดเห็นครับ
เบรกมือตัวนี้ครับผมเบรกมือเหยียบลงไปแล้วก็ดึง แล้วก็ปล่อย
มันเริ่มเลย
ถ้าสิปลดถ้าสิปลดเบรกเนาะ เหยียบเบรกลงไปเดี๋ยวมันสิหลุดเองครับคุณพ่อ
อืม
นี่ย่ามสิใส่เหยียบลงไปดึงขึ้น แล้วก็ปล่อยเบรก
แม่นมีจังหวะใส่ติ
แม่นครับ ถ้าสิปลดจะ เหยียบลงไป อ่ะมาไล่ทีละขางครับผม ตรงนี้เป็นที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ครับนี้ที่เก็บของครับอันนี้น็อตเหลือจากการทำโครงหลังคาโครงกันอ้อยครับแถมให้ลูกค้าไปเลยเผื่อได้ใช้ ตรงนี้ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์แบบจ่ายไฟ จุดบุหรี่ครับ นี่ครับ
อืม
อันนี้ เกียร์ low เกียร์ high ครับอันนี้อยู่ในสถานะเกียร์ high ครับ อันนี้เกียร์ low ครับอันนี้เกียร์ว่างครับ ใส่เกียร์ high ไว้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น พี ที โอ ครับ
ตัวนี้เป็นเกียร์ว่างบ่
บอครับอันนี้เป็นเกียร์ high ครับผมเกียร์ high
เกียร์ให้วันนี้มันนั่นมัน
เกียร์ high เกียร์แลนทั้งหนทางครับว่าเกียร์แลนทั้งหนทางครับ
อ๋อ ตัวกลางนี่เกียร์ว่าง
แมน ถ้าแมนรถอีเขียวเฮานี่เกียร์ บี
อืม
เกียร์ บี อันนี้เกียร์ เอ อืม
สำหรับแล่นไวบ่
อืมสำหรับแลนไว้ high นี่สำหรับแลนไว้ high นี่แลนไว้
ตัวนี้แล่นซ่า
แลนซ่า มองกลางนี่ว่าง
อืม
อันนี้คือการมองกลางก็ว่างคือกัน
ตัวนี้ไฟ
ตัวนี้ไว้ถ้าเป็นเกียร์ตัวปั้น
ตัวปั่น
เกียร์ของตัวปั้น อันนี้เกียร์หนึ่ง อืม
เวลาเราใส่เกียร์ปั่นเราต้องเอาตัวนี้มาไว้เกียร์ว่าง
บ่ว่างก็ได้ครับผมไว้ใช้ก็ได้ครับอันนี้บ่เกี่ยวกันอ่า
บาดนี้เกียร์เกียร์มือนี่เด้บาดนี้
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนป่ะเดี๋ยวมันสิลงอ่า เนี่ยครับอันนี้เกียร์ว่าง อันนี้เกียร์หนึ่ง อันนี้เกียร์สองนะครับผมมองกลางนี่เกียร์ว่าง
อืม
ให้เข้าใจว่าเกียร์สองนี่มันเร็วแต่มันบ่แห้ง
หนึ่งหนึ่งสอง
อ่าครับผมอืม บัดที่นี่ มาพี่บัดที่นี่อันนี้เปิดไฟรี เปิดไฟรีเปิดไฟรีอยู่อยู่ทั้งหน้ารถนะครับเปิดไฟรีอยู่หน้ารถ อันนี้เกียร์เดินหน้าถอยหลังย่ามสิเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังต้องเหยียบคลัตช์ทุกครั้งครับพอเหยียบคลัตช์ไปแล้วสิเดินหน้าเนาะครับเนาะ
ครับ
ยกขึ้นมา พักไปทางหน้า
อืม
ใส่เกียร์ว่างดึงมาเลยแต่ถ้าสิใส่เกียร์ถอย ยกขึ้นมา ดึงกลับหลัง
คล้ายๆกับไปนา
อืมไปสิไปทางหน้าเขาก็ ดันไปทางหน้าแต่ต้องยกขึ้นมาก่อนถ้าบ่ยกขึ้นมาเนี่ยมันไปบ่ได้ครับมันติดล็อกมันนี่
ครับ
ยกขึ้นมาก่อนครับผมพักไปทางหน้าเป็นเกียร์เดินหน้า
อืม
ไว้มองกลางนี่เป็นเกียร์ว่างนี่เกียร์ว่างครับ ดึงขึ้นมา ดึงกลับหลังเป็นเกียร์ถอยครับผม
เกียร์ถอย
อ่ะอันนี้ไว้เกียร์ว่างซะก่อน อันนี้ก็เปิดไฟนะครับไฟต่ำไฟสูงอยู่นี่ ไฟเลี้ยวอยู่นี่นะครับเลี้ยวซ้ายเคลียร์ไปทางซ้ายเลี้ยวขวาเคลียร์ไปทางขวาบ่เลี้ยวก็ไว้มองกลาง อืม ตัวนี้เป็นไฟผ่าหมาก อืม บ่ค่อยได้ใส่ดอกนะครับผม อันนี้คันเร่งมือ
อืม
คันเร่งมือ
บ่บ่ใส่ก็ได้
บ่ใส่ก็ได้ครับ อืมสำหรับผู้ที่ใส่ก็แนะนำไว้นี่คือคันเร่งมือครับผม เบรกมือใส่ยังซี่บัดที่นี่ เหยียบเบรกลงไป ดึงตัวนี้ขึ้นมา นี่ครับดึงตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ปลดตีนปลดตีน ปล่อยเลยนะครับผมถ้าสิปลดเบรก
คัน คันเร่งมือนี่เฮาเฮาดึงมากลับหลังบ่คือ
ดึงกลับหลังครับตัวนี้ดึงกลับหลังครับ
ตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวศีสาธิตให้เบิ่งครับผม บิดกุญแจขึ้นมา เกียร์บ่ว่างสตาร์ทบ่ติดเกียร์ว่างมันสิมีไฟเกียร์ว่างตัว เอ็น อยู่นี่ นี่เกียร์ว่าง ครับว่าแต่เกียร์ตัวนี้ว่าง เกียร์ตัวนี้ว่างแล้ว สตาร์ทได้ครับ อืม นี่เขาเร่งมือนี่ อืมเขาเร่งมืออยู่นี่ครับผม เอามอดไว้ซะก่อน อ่าดับซะก่อนครับผม เอา อ่ะที่นี่มาตรงนี้ อันนี้เกียร์หนึ่งสองสามสี่ครับผม อืมเกียร์บ่ว่างสตาร์ทบ่ติดนี่คือเกียร์ว่างครับผมเกียร์ว่างโยกได้ ถ้าสิเข้าเกียร์ว่างก็คือเหยียบคลัตช์เอ้ยถ้าสิเข้าเกียร์เขาก็ต้องเหยียบคลัตช์หนึ่งสอง สามสี่นะครับผม เหยียบคลัตช์ทุกครั้งที่เปลี่ยนเกียร์นะครับ ตรงนี้นี่ ปกติมันมีดันหนาแต่รถน้อยนะเขาไปใส่ดันหนากันอันนี้สามารถเอาไปใส่ดำได้ นะครับอ่ายกดำว่างดำเอาไปเฮ็ดเอาไปเฮ็ดเอาเฮ็ดเป็นดำได้ตัวนี้ นะครับมีหมองให้เสียบอยู่อนาคตจังว่ากันถ้าอยากได้ดำจังแจ้งผมมา อืม มาตรงนี้นี่ ขึ้นหางลงหางสีดำๆนี่ไว้ถ้าขึ้นหางลงหาง อันตัวสีส้มนี่ไว้ถ้าบอกรถ ให้รถบรรหูว่าดินแกนดินแข็งดินนิ่ม
อืม
อันนี้ดินนิ่มเขาก็ยับขึ้นมาให้มันยับขึ้นมาเรื่อยๆยับขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้คือดินนิ่มดินแข็งก็คือกดลงเขาเอื้นเอาตัวดาบ
จน คัน รถจอนเดียนี่ขี้เมามันเป๋เฮาไปเบ็ดไม่ได้บ่ครับ
ได้ครับผมได้ได้ได้
ขี้เมามันอยากนอนปวด
มาที่นี่สำคัญตรงนี้ครับผม เข้าใช้งาน พี ที โอ นะครับเข้าใช้งาน พี ที โอ ย่ามเข้าสิเข่าใส่งานกดลงไปแล้วก็หมุน แล้วก็ปล่อยขึ้น หมุนและได้นะทั้งหลังนะครับทั้งทั้งหลังหมุนแล้วย่ามเข้าสิเศร้าให้มันหมุนเหยียบคลัตช์บ่เศร้าครับตัวนี้ครับมันเป็นคลัตช์คู่คลัตช์อิสระครับผมถ้าอยากให้มันหยุดหมุนเราต้องเอามือกดครับ นี่ครับ ให้มันมาอยู่ตำแหน่งนี้ครับผมนี่
เอ๊ะสมมุติว่ามันถือขี้ตมขี้หยังเฮาเฮายกขึ้นแล้วปั่น ตีขี้ขี้ดินออกบ่บ่เป็นหยังมันบ่
ได้ ได้ครับผมได้ครับผม
ของจอนเดียคือกันนี่เนาะ
คือการครับผมอืมแต่อย่ายกสูง ยกสูงกากบาทมันขาด
โอ้ โอ
อืม้ นี่ครับเข้าใช้งานแล้วก็ปลด เข้าใช้งาน แล้วก็ปลดนะครับ ก็มีประมาณนี้ไฟสปอตไลท์เปิดตรงนี้ครับ นี่ครับมีสวิตช์ป๊อกแป๊กตรงนี้นะครับ อันนี้มีสวิตช์ป๊อกแป๊กไฟสปอตไลท์ให้ นะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรเยอะแล้วครับผม
ครับ
เอามาดูข้างล่างกันนะครับ ตัวนี้เข้าใช้งาน โฟร์ wheel ครับ ดึงขึ้นขับสี่ ตบลงขับสองครับ โฟร์ wheel เข้าใช้งานตรงนี้ครับ ดึงขึ้นขับสี่ตบลงขับสองนะครับ
อันนี้สำหรับอิหยังครับนี่ตัวนี้
ใส่เผาหนานี่ครับผม ใส่เผาหนา
โอ้
ใส่สองเผาเขาเอิ่นใส่สองเผาอืม
โอ้แบบว่าใส่ใส่แบบว่ามันแล่นหมด
กดลง แม่นให้ล้อหนามันหมุนซอยครับผมให้ล้อหนามันหมุนซอยให้รถมันมีแห้ง
ครับ
เอาเข้าใจง่ายคือ ดึงขึ้นเฮ็ดงาน
อืม
กดลงนี่เลี้ยนเข้าบ้าน นะครับผม
บ่ มันสิบ่แล่นล้อหน้าบ่แล่น
อืมแม่นครับ ดึงขึ้นทำงานกดลงกลับบ้าน
ครับ
อืม
ตัวตัวนี้เด้
ตัวนี้ล็อกเพลาท้ายครับ diff lock ล็อกเพลาท้ายถ้าบลมอีหลีกับบ่ได้ใส่ครับผม diff lock นี่ เออลองคนเขาเอิ้นกันฟรี อืมนะครับผมมองนี่ละ ตรงนี้นี่ หางซ่าหางเร็วครับผมเดี๋ยวผมสิปรับกลางๆไว้ ให้มันลงซ่านี่จักหน่อยมันยังสิ control ได้ง่าย
อืมแบบว่าปรับปรับให้มันนั่น
ว่างซ่าลงอืม ถังน้ำมันนี่ผมสิผมสิบ่ได้ล็อกไว้นะครับ ถ้าล็อกไว้เปิดยากเปิดบ่เป็นนี่สิสิเปิดยากแต่อันนี้ผมบ่ล็อกไว้ก็เปิดได้ปกติปิดได้ปกติ มันสิคือกันกับถังจอห์นเดียร์ล่ะครับผมเปิดปิดคล้ายๆกัน ล็อกคล้ายๆกัน อ่า ถังน้ำมัน อ่าปิดไว้คือเก่ากัน คือกันนะครับ เอาเบิ่งสิ่งสำคัญหมองหนึงอันนี้ชั่วโมงการทำงานครับผม ถ้าหอดร้อยชั่วโมงนี่มันสิมีสัญญาณเตือนอยู่นี่ มันสิมีสีส้มๆเตือนถ้าหอดร้อยชั่วโมงนี่นี่นี่สีส้มๆใส่คือกันตัวบ่บ่
แล้วมันเคียงเนี่ยมันมันมันเฮาเบิ่งตัวใด แบบแบบว่าโดนเฮาเบิ่งตัวใดมันพอ
มันสิมีการวัดอยู่ครับ
พอเปลี่ยน
อ่านี่นี่นี่เบิ่งตัวนี้ อันนี้นี่ห้าชั่วโมงนี่ห้าจุดศูนย์นี่ห้าชั่วโมงครับผม ให้มันได้เอ่อ ให้มันได้ร้อยชั่วโมงโทรมาหาผม ให้ยายน้องโทรมาหาผมให้มันได้ร้อยชั่วโมงเท่ากันอันนี้ห้าชั่วโมงนะครับห้าจุดศูนย์ชั่วโมงตอนนี้ห้องก็ได้หา
อืม
ว่าท่านได้พอร้อยอยู่ฮอดร้อยโทรมาหาผมนะครับ
อันพอน้ำมันเคียงมันเก่าแล้ว
แมนครับต้องเปลี่ยนรอบแรกรอบร้อยออกก่อนหลังจากนั้นนับไปอีกหาไอ้นับไปอีกสี่ร้อยกว่าชั่วโมง เออที่ไปหาร้อยแข็งได้เลยนะครับผม มีซ้ำนี่บ่มีอย่างหลาย อืม กรองอากาศกับเป่าคือกันกับรถไถ อีเขียวห่อละนะครับผม นี่กรองอากาศนี่ย่ามที่เปิดนี่มามาเบิ่งครับวิธีเปิดฝากระโปรง หมุนตัวนี้ครับ หมุนตัวนี้ ตัวนี้ตัวล็อกมัน
บ่มีกุญแจมันคือตัวนั้นแม่นบ่
แมนครับบ่มีกุญแจครับ หมุนแล้วก็ยกขึ้นเลยครับผม
ครับ
ออกล็อกมันอยู่นี่ มองนี้ไว้ทวัดน้ำมันเครื่อง
ครับลองมันก็ได้
อ้าวลองเบิ่งครับลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง
บ่บ่
อ้าวลองครับเบิ่ง
ใส่ก่อนตัวขึ้นหาง
ผม เป็นหางตัวสีดำครับผม
ตัวขึ้นหางดึงมาทั้งทั้งนี่มันขึ้นหาง
แมนครับคือกันกับรถอีเขียวห้องละอืม อ่าเกียร์ว่างยังครับผม เกียร์ตัวนี้ต้องว่างเกียร์ฟังทั้งนี้ต้องว่าง แมน อ่าแล้วเกียร์ว่างแล้วบิดกุญแจเลยสตาร์ทได้เลยครับ
คันว่างมันสิเก่งจังซี่ได้เนาะแม่นบ่
แมนถูกต้องครับผม
บาดนี้ยามเฮา คันมันเฮาเข้าเกียร์ตัวพี่แล้วตัวนี้บ่ทันคันบ่แล่นบ่
มอไซค์มันก็บ่บ่ไปแล้วครับผมเออ
โอ้โอ้ต้องใส่เกียร์ สะ
เออกระซ้ำว่าใส่รถตะใส่ตะเกียร์เดินหน้าตะหนึ่งสองสามบ่ทันได้ใส่กับบ่ติงได้พ่อ
คล้ายๆ คล้ายๆจอนเดียเนาะ
แม่นครับเอาสตาร์ทครับผม อันนี้เกียร์ว่างแล้วนี่ อันนี้เกียร์เดินหน้าอืม
ถอย
อันนี้เกียร์ถอยหลังอันนี้เกียร์ว่างครับผม
บ่ได้ตบลงบ่ ว่าไง
อ่า ถ้าสีใส่เดินหน้าถอยหลังต้องยกขึ้นครับผมอืม
แต่ว่าบ่ตบลงก็ได้
ว่าต้องตบลงก็ได้ครับแต่ต้องยกขึ้นครับผมเอา สตาร์ทครับผม
ไปอย่าปาเบรกติ <laughs> อันนี้ดิ
เออนะครับอืม อันนี้เบรกมือครับผม เอาหางขึ้นดูตัวดำๆละขึ้นสุดเลยเดี๋ยวมันขึ้นเอง นั่นละครับ
พูดแล้วบ่
ครับ เดี๋ยวให้ใส่เอาเดี๋ยวผมสิใส่ ใส่เกียร์โล่ไว้ให้ใส่เกียร์ซ่าใส่จักเกียร์สองดูเกียร์สองก็ได้เกียร์สามก็ได้ครับผม
เกียร์หนึ่งเกียร์สอง
อ่าใส่จักเกียร์สองถอยหลัง อ่าปล่อยคันค่อยๆบ่ต้องเร่งเลย ปล่อยคันค่อยๆปล่อยปล่อยขึ้นสูงไหนจักหน่อยเออนั่นแหละครับผม อ่าเกียร์สอง โลสอง อ่ายกขึ้นแน่ยกขึ้น ยกขึ้น อ่าดันไปข้างหน้าถูกต้องครับผม ปล่อยครับ บ่ต้องเร่ง อ่า ใส่จะให้เลยวะไป เออ พอยังหมอ เคยใส่แต่รถเขียวสี่สิบแรง อืม จอห์นเดียสี่สิบแรงม้าห้าศูนย์สี่ศูนย์ดี คิมหันนี่แหละมาขายให้เมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วมั้งนะครับสามปีสี่ปีที่แล้ว มารอบนี้อยากได้รถขนาดเล็ก จอห์นเดียนี่ ยี่สิบแปด อี เอ็น ห้าแสนสอง อือหือซื้อได้ครับคิมหันก็ขายได้ปกติครับแต่ตัวนี้มหินทรายี่สิบเจ็ดแรงม้า สองแสนหกครับตัวรถเปล่าสองแสนหกยกคืนพักยกคืน ดันดันไปข้างหน้าเลย เออครับผม อ่า ไป เนี่ยครับราคาแค่ เอาถ้ายี่สิบเอ็ดอ่ะสองสองแสนหกหมื่น ถ้ายี่สิบเจ็ดแรงน่ะสามแสนหกครับ จอห์นเดียห้าแสนสอง น่าใช้เหมือนกันครับไอ้นี่ก็น่าใช้เหมือนกันนะครับแล้วแต่เงินในกระเป๋าท่านเลย เอาจังไหนครับ ใส่เกียร์ไหนบัดที่นี่
ใส่โอเกียร์สามนี่มาทางนี้ไปทางหน้า
แม่นครับอ่าตามตัวเลขมันเลยครับผม ไว้เติบอยู่เด้อสามห้านี่ ถอย เออ เปลี่ยนแล้วบัดที่นี่ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว เนี่ยนะครับ ลูกค้าเก่าครับคิมหันก็ให้ราคาพิเศษไปอยู่นะครับถ้าอยากได้รถไถมหินทรา หรืออื่นๆนะครับ ก็ทักคิมหันมาได้ครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง ครับ คิมหันแทรกเตอร์ยินดีรับใช้ยินดีบริการครับ นี่ครับเออนี่เอามาส่งแล้วก็ตามมาแนะนำการใช้งานครับที่เหลือเดี๋ยวก็ดูแลหลังการขายให้ครับ เอามอด
โอ้มอดนี่มัน
บิดกุญแจเลย
ยึดกุญแจเลยบ่
แมนครับ มอดเครื่องดับเครื่องครับ นะครับถ้าท่านใดสนใจอยากได้มหินทราและแบรนด์อื่นๆที่คิมหันขายครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ